If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ เฟซบุ๊ค กลุ่มแล้วก็ ไอ จี นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น เปิดโผทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกนัดที่สอง ทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกประจำสัปดาห์นำมาโดยผู้เล่นอาร์เซนอลที่ทำผลงานเด่น ขณะเดียวกันในทีมชุดนี้มีนักเตะจากหลายๆทีมเข้ามาติด ไปดูกันเลยว่ามีใครกันบ้าง ผู้รักษาประตู ดีนเฮนเดอร์สัน นอตติงแฮมฟอเรสต์ กองหลัง เบนมี เบรนท์ฟอร์ด กองหลัง โจเอล เวลแมน ไบรตัน กองหลัง โจอาคิม เอเดสัน คริสตัลพาเลซ กองหลัง ริชเจมส์ เชลซี กองกลาง เควิน เดอะบอย แมนซิตี้ กองกลาง โรดิโก ลีด กองกลาง มาติอัส เจนเซน เบรนท์ฟอร์ด กองกลาง กานิชาก้า ปืนใหญ่อาร์เซนอล รับบทบาทขึ้นสูงมากขึ้น โดยไม่ได้เน้นไปเล่นเกมรับเหมือนแต่ก่อน มิดฟิลด์สวิตทำประตูได้ยอดเยี่ยมก็จริง แต่ที่น่าชื่นชมคือการจ่ายบอลอันเนียนตา กองหน้า ลุยดิอาส ลิเวอร์พูล กองหน้า กาเบรียล เชซุส ปืนใหญ่อาร์เซนอล เหมือนได้เกิดใหม่ในสีเสื้อปืนใหญ่ การได้ลงเล่นบนตำแหน่งที่ตัวเองถนัดคือสิ่งที่เชซุสใฝ่หามาตลอด มาเกมนี้เจ้าตัวก็จัดชุดใหญ่ใส่เลสเตอร์ ด้วยการเบิ้ลทั้งสกอร์และแอสซิสต์ ปืนยันปล่อยรูนาสันให้ทีมตุรกียืม ปืนใหญ่อาร์เซนอลประกาศยืนยันปล่อยตัวอเล็กซ์รูนาสัน นายทวารสำรองไปให้อัลอันยาสปอร์ ทีมในลีกตุรกียืมใช้งานหนึ่งซีซั่น รูนาสันอยู่กับปืนใหญ่มาตั้งแต่ซัมเมอร์ สองพันยี่สิบ ที่ย้ายมาจากดิชงในลีกเอิงฝรั่งเศส เพื่อทดแทน เอมิเลียโน มาร์ติเนส ที่ย้ายไปแอสตันวิลล่า แต่นายทวารทีมชาติไอซ์แลนด์ทำผลงานไม่เข้าตา ในการเฝ้าเสาให้ปืนใหญ่ ทำให้ซีซั่นที่แล้วถูกปล่อยไปเก็บประสบการณ์กับ โอ เอส ลูเวนในลีกเบลเยียม และได้เฝ้าเสาไปทั้งหมด ยี่สิบ นัด ซีซั่นนี้รูนาสันก็ยังไม่มีที่ว่างในทีมของมิเกลอาริต้า ที่เลือกแมตต์เทอร์เนอร์นายทวารทีมชาติสหรัฐเป็นมือสองคนใหม่ แทนที่แบลเลโนที่ย้ายไปฟูลแลม ปืนใหญ่ประกาศเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาว่านายทวารวัย ยี่สิบเจ็ด ปี จะย้ายไปเล่นกับอัลอันยาสปอร์ด้วยสัญญายืมตัวตลอดทั้งซีซั่น สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ซินเซนโก้ยกเทียนี่คือคู่แข่งสุดแกร่งในตำแหน่งแบ็กซ้าย โอเล็กซานเดอร์ ซินเซนโก้แบ็กซ้ายคนใหม่ของปืนใหญ่ทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีก เปิดเผยว่าเคียวแรนเทียนี่คือนักเตะที่เขามักจะติดตามดูฟอร์มอยู่ตลอด เมื่อตอนที่อยู่แมนเชสเตอร์ซิตี้ และยกย่องให้เป็นคู่แข่งที่แข็งแกร่งในทีมอีกด้วย ตามรายงานจาก Evening Standard แข้งชาวยูเครนย้ายจากเดอะสกายบลูมาเล่นในถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียมในซัมเมอร์ และได้รับโอกาสในการลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับเดอะกันเนอร์ไปแล้ว สอง นัด พร้อมทำได้ หนึ่ง แอสซิสต์ โดยการเข้ามาของเขานั้นถือเป็นการแย่งตำแหน่งแบ็กซ้ายตัวจริง จากนักเตะชาวสกอตติชที่มักมีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บอยู่บ่อยครั้ง อย่างไรก็ตามซินเซนโก้ก็ได้พูดถึงเทียนี่ และยกย่องว่าเป็นคู่แข่งที่แข็งแกร่งในทีม โดยได้กล่าวผ่านทาง Evening Standard ว่า เขาเป็นผู้เล่นที่น่าทึ่งแม้กระทั่งตอนที่ผมอยู่ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ ผมยังดูเขาเล่นอยู่บ่อยๆผมคิดว่านี่เป็นการแข่งขันที่ดีสำหรับเราทั้งสองคน เราจะเป็นแรงผลักดันซึ่งกันและกันซึ่งผมมองว่านี่จะเป็นกุญแจสำคัญนี่คือวิธีที่ทำให้เราก้าวไปข้างหน้าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการที่เราทั้งสองคนต้องการที่จะพยายามและอยากช่วยทีมให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ซินเชนโก้กล่าวอันเดเซฟซิงโก้เรามีส่วนร่วมในการระดมทุนโอเล็กให้อะไรกับชาวยูเครนมากมายอันเดเซฟซิงโก้ตำนานดาวยิงชาวยูเครนออกมาชื่นชมโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโก้ดาวเตะรุ่นน้องร่วมชาติสำหรับการช่วยเหลือบ้านเกิดของเขาอย่างที่กำลังอยู่ในภาวะสงครามกับรัสเซียฟูลแบ็กซ้ายป้ายแดงของปืนใหญ่ได้ทำงานนอกสนามอย่างทุ่มเทเพื่อสร้างการรับรู้และเงินทุนเพื่อช่วยเหลือผู้คนในยูเครนซึ่งบ้านเกิดของเขาที่กำลังประสบปัญหาอยู่ในขณะนี้โอเล็กยืนหยัดมาเสมอเขาพูดออกมาและแสดงความคิดเห็นที่แน่วแน่ต่อผลร้ายของสงครามอดีตเจ้าของบัลลงดอร์หนึ่งสมัยกล่าวเขารักยูเครนและผู้คนและเราได้ทำกิจกรรมร่วมกันมากมายเรามีส่วนร่วมในกิจกรรมระดมทุนโอเล็กใจดีมากและเขาให้อะไรกับชาวยูเครนมากมายเด็กเกือบสามล้านคนในยูเครนถูกบังคับให้ลี้ภัยจากบ้านเกิดของพวกเขาในช่วงห้าเดือนที่ผ่านมาอันเป็นผลมาจากความขัดแย้งซินเซนโกยันเชซุสยังเก่งได้อีกแม้เปิดตัวสวยกับปืนใหญ่โอเล็กซานเดอร์ซินเซนโกเชื่อว่ากาเบรียลเชซุสยังสามารถพัฒนาฝีเท้าได้มากกว่านี้แม้เจ้าตัวจะประเดิมศึกพรีเมียร์ลีกกับปืนใหญ่ได้สวยงามตามรายงานจากมิเรอร์แข้งวัย ยี่สิบห้า ปีย้ายมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยค่าตัว สี่สิบห้า ล้านปอนด์และยิงคนเดียว สอง ประตูกับ สอง แอสซิสต์ในเกมล่าสุดที่เอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไปได้ สี่ต่อสอง เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาช่วยพาทีมรั้งตำแหน่งรองจ่าฝูงในขณะนี้ ซินเซนโก้ซึ่งย้ายมาจากซิตี้ตามหลังเชซุสเพียงไม่กี่สัปดาห์ได้ออกมาการันตีว่าเพื่อนร่วมทีมของเขารายนี้จะยังสามารถพัฒนาได้มากกว่านี้โดยได้กล่าวหลังจบเกมล่าสุดว่าแน่นอนผมหวังให้เขาเล่นดีและผมไม่เคยสงสัยเกี่ยวกับตัวเขาเลยเพราะเขาคือนักเตะระดับ world class ในแง่ของจำนวนประตูคุณสามารถเห็นวิธีการทำงานและทัศนคติของเขาได้ในการฝึกซ้อมในทุกๆวันเขาคือตัวอย่างที่ดีแก่นักเตะคนอื่นๆเขายังอายุน้อยทุกคนมีบางอย่างที่ต้องพัฒนาเขามีอยู่ สองถึงสาม อย่างที่ต้องทำเหมือนกับทุกๆคนแต่ที่เหลือนั้นมันน่าเหลือเชื่อมากๆเขาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมในทุกๆปีตอนที่ผมได้เล่นอยู่กับเขาเขาเป็นผู้เล่นที่น่าทึ่งกระหายในการทำประตูอยู่เสมอซึ่งเขาเป็นกองหน้าที่มีคุณภาพในการจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยมเขาไม่หยุดและผมก็ดีใจกับเขาเนวิลและคาราเกอร์ยกสองตำนานปืนใหญ่คู่แข่งรับมือยากที่สุดสองกองหลังระดับตำนานของแมนยูและลิเวอร์พูลต่างเลือกนักเตะอาร์เซนอลเป็นคู่แข่งที่รับมือยากที่สุดที่เคยเจอมาทั้งคู่ เกรี่เนวิลและเจมี่คาร์เกอร์สองนักเตะกองหลังระดับตำนานทีมชาติอังกฤษ ต่างเลือกให้ผู้เล่นของอาร์เซนอลเป็นคู่แข่งที่รับมือยากที่สุดในชีวิตของพวกเขา โดยเนวิลเลือกมาร์คโอเวอร์มา ขณะที่คาร์เกอร์คือเทียรี่อองรี อดีตแนวรับปีศาจแดงให้เหตุผลว่าเขาดวลกันบ่อยครั้งกับปีกชาวดัตช์ของทีมปืนใหญ่ ในช่วงที่ค้าแข้งอยู่ และมักถูกความเร็วของนักเตะรายนี้เล่นงานอยู่เสมอ เพราะการดวลกันตลอดหลายปีกับอาร์เซนอลมันจะต้องเป็นโอเวอร์มาแน่นอน เนวิลกล่าวกับทางสกายสปอร์ตมันเป็นปัญหาใหญ่มาก โดยเฉพาะที่โอลด์แทฟฟอร์ดซึ่งเป็นสนามใหญ่ เปอร์ตีจะโยนบอลข้ามหัวผม แล้วเขาก็จะพุ่งเข้าใส่เลย ขณะที่ทางด้านคาร์เกอร์มองว่าคู่แข่งที่ยากที่สุดสำหรับเขาคือเทียรี่อองรี ซึ่งในสายตาของเขาเป็นนักเตะที่ดีที่สุดตลอดกาลของพรีเมียร์ลีก อองรีแน่นอน คาร์เกอร์ตอบคำถามเดียวกัน นักเตะทั้งสองคนที่เราพูดถึงต่างก็เป็นเพราะพวกเขาเร็วมาก เวลาที่เราพูดถึงความสามารถและประกบกันแบบตัวต่อตัว คุณอาจจะจัดการได้ด้วยการใช้สมองใช้ประสบการณ์ แต่ถ้าใครสักคนมาด้วยความเร็วสูง มันก็เหนือการควบคุมไปแล้วสำหรับผมเทียรี่อองรี คือนักเตะที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีก โอเล็กซานเดอร์ ซินเชนโกเขาเป็นเด็กคุณภาพมหัศจรรย์ อนาคตที่ยอดเยี่ยมรออยู่ โอเล็กซานเดอร์ ซินเชนโกแบ็กซ้ายคนใหม่ของปืนใหญ่แสดงความมั่นใจ ว่ากาเบรียล มาร์ติเนลลี่กองหน้าดาวรุ่งชาวบราซิเลียน จะมีอนาคตการค้าแข้งที่สดใสอย่างแน่นอน หลังจากที่ดาวเตะจอมพลิ้ววัย ยี่สิบเอ็ด ปี เปิดหัวศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษซีซั่น สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ได้อย่างน่าประทับใจ ซีซั่นนี้ปืนใหญ่ออกสตาร์ทในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้อย่างยอดเยี่ยม โดยเก็บ หก คะแนนเต็ม จากการลงเล่น สอง นัดแรก ขณะที่มาร์ติเนลลี่ก็ออกตัวได้สวย เพราะทำประตูได้ สอง นัด โดยทำหนึ่งตุงในเกมเปิดซีซั่นที่บุกสอยคริสตัลพาเลซ สองต่อศูนย์ และอีกหนึ่งลูกเกมล่าสุดที่ไอ้ปืนใหญ่ เปิดบ้านอัดเลสเตอร์ซิตี้ สี่ต่อสอง เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เขาน่าเหลือเชื่อมาก เขาคือเพชรแท้ ผมจะพูดถึงเขาแบบเดียวกับที่ผมเคยพูดถึงกาเบรียลเชซุส แน่นอนซินเชนโก้กล่าว วิธีการทำงานในทุกๆวันของทั้งสองคนนี้เป็นอะไรที่เจ๋งมาก เขาเป็นเด็กที่มีคุณภาพมหัศจรรย์ และอายุยังน้อยมากด้วย ผมค่อนข้างมั่นใจเลยว่าเด็กคนนี้มีอนาคตที่ยอดเยี่ยมรออยู่ มาร์ติเนลลี่ซึ่งย้ายมาจากอิโตอาโนสโมสรลูกหนังในลีกบ้านเกิด เมื่อปี สองพันสิบเก้า ลงเล่นให้ปืนใหญ่ไปแล้ว แปดสิบหก นัด ทำได้ ยี่สิบ ประตูกับ สิบสาม แอสซิสต์ ทวิตเตอร์ จัสติน ฟิสเซอร์ อินฟลูเอนเซอร์ที่เป็นแฟนบอลอาร์เซนอลชาวสหรัฐอเมริกานั้น โพสต์แสดงความคิดเห็นว่าปืนใหญ่อาร์เซนอลควรจะคว้าคริสเตียนพูลิซิชปีกขวากัปตันทีมชาติสหรัฐอเมริกาวัย ยี่สิบสาม ปีของเชลซีมาร่วมทีม หลังจากที่เชลซีกำลังพยายามปิดดีลแอนโทนี กอร์ดอนของเอเวอร์ตัน และอาจทำให้อนาคตการค้าแข้งของกัปตันอเมริกาที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ใกล้จบลง โดยจัสตินฟิสเซอร์เชื่อมั่นว่าคริสเตียนพูลิซิชคือผู้เล่นที่อาร์เซนอลตามหาและมีพรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยม สเปคตามเป้าหมายของอาร์เตต้ามักจะเป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกอยู่แล้ว และเคยมีข่าวว่าสแตนโคเอนเก้มีความสนใจเขาด้วย เพราะผู้เล่นสามารถต่อยอดทางธุรกิจในสหรัฐอเมริกาของเขาได้ ในตอนนี้มีกระแสข่าวว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดเริ่มเล็ง และสื่อเริ่มประเมินว่ามีค่าตัวราวๆ สามสิบ ล้านปอนด์